โตโยต้าเปิดตัว Hilux Revo Mini Change ครั้งแรกในโลกที่เมืองไทย พร้อมกับการเผยโฉมเวอร์ชันยุโรป และล่าสุดมีการเปิดตัวในไต้หวันแล้วนะครับ โดยในวันนี้เราจะมาดูความแตกต่างหลักๆ ของเวอร์ชันไทยและไต้หวัน ซึ่งเท่าที่เช็คข้อมูล พบว่าออปชันบางอย่างมีมากกว่าเวอร์ชันไทย และบางอย่างไม่ได้มีการพัฒนาไปในทิศทางเดียวกัน Toyota Hilux Mini Change เวอร์ชันไต้หวัน จะมีงานดีไซน์เดียวกับ Rocco เวอร์ชันไทย ที่มีการออกแบบด้านหน้าใหม่ ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว และไฟท้ายแบบ แอล อี ดี พร้อมติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร ให้กำลัง สองร้อยสี่ แรงม้า ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และพวงมาลัยแปรผันน้ำหนักตามความเร็ว วี เอฟ ซี ซึ่งพื้นฐานทั้งหมดยังเหมือนกันนะครับ สำหรับสิ่งที่แตกต่างจากเวอร์ชันไทยได้แก่ หน้าจอสัมผัสใหม่ขนาด เก้า นิ้ว ส่วนของไทยจะมีขนาด แปด นิ้ว ทั้งยังมี Toyota Drive เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอัจฉริยะ ระบบนำทาง ลำโพงมีทั้งหมด หก ตัว Stereo Surround Sound Effects เบาะนั่งปรับอุณหภูมิได้ ในด้านช่วงล่างจะใช้คำว่า Superflex Suspension เหมือนกันนะครับ โดยจะมีการปรับปรุงโช้คอัพและแหนบใหม่ แต่จากภาพเวอร์ชันไต้หวัน ด้านหลังจะเป็นแหนบ ห้า แผ่นเหมือนเดิมนะครับ ในขณะเวอร์ชันไทยเปลี่ยนแหนบจาก ห้า เป็น สาม แผ่น ในส่วนความปลอดภัยที่ไต้หวันมีมากกว่าไทย ได้แก่กล้องมองภาพรอบคัน ซึ่งติดตั้งไว้บริเวณด้านหน้ารถ กระจกมองข้าง และที่เปิดฝาท้าย สามารถแสดงผลแบบ สาม มิติได้ และมีการแจ้งเตือนแรงดันลมยาง ที พี เอ็ม เอส ส่วนนอกนั้นออปชันไม่ต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตือนการชนด้านหน้า แจ้งเตือนและรักษารถให้อยู่ในเลน คุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ถุงลมนิรภัย เจ็ด จุดเป็นต้น โดยไต้หวันจะทำตลาดเพียงรุ่นย่อยเดียวนะครับ ราคาคิดเป็นเงินไทย อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทครับ